ดี ก็ ขอ ให้ กิ๊ก เยอะ
ขอให้ดีนะ
เอ้า ไม่ตก
ๆนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ติดตามมาเรื่อยๆนะครับ
ครับผมครับ
โอ้ยเนาะ
ก็จะว่าไงล่ะ
โอ้ย
ถ้าเป็นปีเมื่อกี้น่ะ ผมไปเคาน์ดาวน์อยู่เขาค้อนะ แต่ปีนี้ดูสิ หน้าบ้านแม่งยังไม่เป็นใจเลย ขอบคุณมากนะครับ ยังไงก็ หลับฝันดีทุกคน บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวเรื่องรถเอาไว้ ไม่เกิน3 เดือนครับ เดี๋ยวจะไปรับแล้ว บอกแล้วว่าไม่นาน ถ้ายังไงล่ะ เป็นเงินสดไง ต้องซื้อเงินสด โอเคเนาะ ก็ฝันดีนะครับน้องๆทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่มีมาตลอดปี 2016 นะครับ